ขาลูกขา ขาเอาเกือบรุด เกือบบลารุด เกือบรุดข้างหนึ่ง เกือบรุดบ่ลูกโอ้เกือบรุดบ่นี่รุดข้างนี่เนาะ ฮะยังลูกใส่บ่ลูก เอาหยังให้ย่า ย่าใส่ให้บ่ ลงบ่ลูกลงบ่โอ้ลงบ่
สิลงไปใส่รองเท้า
อ่ะไปนั่งใส่ไป นั่งใส่ไป แอะจะไปใส่เองจากของไปเบิกใส่เองตัวขาวไป ไป ใส่เกิบเด้อ หอมคนหยังหอมแท้ คนหยังหอมแท้ คนอะไรหอมจัง ซินเดอเรลล่าบ่เนี่ยสิเป็นซินเดอเรลล่าบ่เนี่ย
อาบน้ำแต่เช้ามื้อนี้
สิเป็นซินเดอเรลล่าบ่เนี่ยถอดเกิบไว้เนี่ย บ่ใส่เลยบ่เนี่ยใส่ข้างเดียวบ่ ขอหน่อยขอปูหน่อยขอหน่อย <laughs> ขอหน่อยครับ ขอหน่อย ขอหน่อยขอโทรศัพท์หน่อยครับขอครับขอ จับมือจับมือ จับมือ
จับมือกัน
บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา ย
ครับผม
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับก่อน
บ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
FC ย่าน้อยก่อนครัับ
คร บ
สวัสดีครับ FC นี่คือน้องเพลงครับ น้องเพลงได้11 เดือนแล้วครับ เดือนหน้าน้องเพลงก็จะได้1 ปีแล้วนะครับ เอามาเอามา <laughs> น้องเพลงอยากได้ iPhone 16 ครับ ต่อไปนี้น้องเพลงอยากได้ iPhone 16 น้องเพลงเอายาแก้ไอไปกินก่อน <laughs> เอายาแก้ไอไปกินก่อนนะครับ น้องเพลงจะไปถ่ายคลิปให้ย่าบ่ น้องเพลงจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ย่าบ่
ครับ เบิ่งเบิ่งนั่นนั่นยาเห็นยาวะ นะ
น้องเพลง
อืม
น้องเพลงทำอะไรอยู่ <laughs> เพิ่นก็จะแย่งมา บ่แย่งดอกลูกบ่แย่งไป ไปยางไปไปฝึกยางไป ไปยาผ้ายางไป ไปฝึกเดิน
มึงสิใส่รองเท้าให้มา
ฝึกเดินนะครับ
ใช้รองเท้าไปอยู่ไส
เดี๋ยวเราใส่รองเท้า หรือใส่อีกคู่หนึ่งบ่
ที่เป็นคือเฮาขายแต่สมัยตะกี้แม่เฒ่าคู่ละ20 บาทที่เป็น
ไม่หยัง
หนังโฟมแล้วหุ้มขาหน่อยๆน่ะนะ เขาเอิ้นเกิบอีหยังก่อน นี่เดี๋ยวรอน้องเพลงก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนนะ
เร็ว
มัดเสือกก่อน
รอก่อนรอก่อน รอก่อนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
ๆครับ
โอ้สิไปหาไอ้ปู จะไปหาไอ้ปู
อืม
เอา
นี่ๆๆ นี่แหม น้องเพลงนี่ๆๆมาแน่ทางไหน
นั่นเลยคู่นั้นมาใส่ไว้
คู่นั้นมันหนักกว่ากัน
ที่เป็นนี่ยังติดกับเกิบอะนะเฮาผ่าสำลีบ่เฮาผ่าหยัง
คู่นี้มันหนัก
จ๊ะเอ๋ ครับผม ครับผม ใส่รองเท้าน้องเพลงใส่รองเท้า ถือขางบ่ล่ะ
ถือ
บ่เห็นหน้ายายอ้วน
มา
หวัดดีจ้า บ่เห็นหน้า
มาแล้วบ่
ว่ามาย่ำคำ
เป็นเรื่องเพราะ
ยกขา
มื้อนี้ลวงมาขายของกันเลยว่ามาเล่นน้ำย่ำเว้นก่อน
ยกขากันเนาะ ใส่รองเท้าเดินนั้นน้องเพลงจะเดินแล้วใช่ไหม
มีแต่งาน
มาลูกมาลูก
น้องเพลงจะไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวปะ
แต่มันพันเข่าอยู่ทางข้าง
<laughs>
ข้างในทางหนทางขวา
น้องเพลงจะไปเที่ยวครับน้องเพลงจะฝึกเดินครับ
อืม
เต็มตีนพอดีนี่สุดพอดี
ไปเดินไป
ไปเดินไปเดินไป
เดินไป ฝึกเดินนะครับ ฝึกเดินนะครับ
เดินไปเออเนี่ยละ
เดินไปตามปูก่อนลูก น้องเพลงฝึกเดินครับไป
ไป
สิไปใส่ในป่าหมดแดงไปไปทั้งหมดไปเดินไป ไปพูด
เพิ่นสิไปเล่นขี้ดิน
โอ้ บ่เล่นดอกว่าท่านเล่นนั่นเห็นว่านางว่าไปเลย
อืม
คนอย่างนี้จะอยากเล่นไส้แบบนี้ บ่ยางละอยากเล่นไส้ บ่ยาง บ่ยาง บ่จือ
เอายายอ้วนแต่มาไว้บ่ได้เขาไปวัดบ่
ไป ไปในบ้านมา
โอ้มันเขาไปหอดวัด
ไปในบ้าน
จะไปไหน เย็นสบาย
อยากขี่รถไปขี่รถไป ขี่รถไป ขี่รถนะ เราไปขี่รถไป
ก็เลยต้องพามันมา
เราปู่พาไปขี่รถ
ไปขี่รถเกี่ยวไปไปขี่รถเกี่ยวไป ไปปะ
ขี่รถเกี่ยวปะ ไปดูสิไปดูสิ ไปดู
โอ้ไปน้ำพอ
ไปดูขี่รถเกี่ยวปะ ขึ้นรถเกี่ยวปะ
เอาตะแกรงเกี่ยวลงอะไรบ่
เอ้า เจ้าตัวให้ทองเอาลงปะ
มา ขี่ปะ น้องเพลงขี่ปะ ขึ้นข้างบนปะ
เอ๊ะ
น้องเพลงขับเลยไหม
อังเพลงขับรถปะ
ขับเลยไหม
ไปขับไป
ฮะ
ขับเดี๋ยวมันคายเบิ้ง
มันเปื้อนมันเปื้อน
มันเปื้อนเบิ้งงานสิภาพ
เปื้อนมือเปื้อนเมื่อไรนั่น
เห็นบ่
ไปล้างมือเลยไปล้างมือกัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไปล้างมือ อย่าเพิ่งให้เพิ่นจับนะนั่น ไปล้างมือก่อน
ว้าย ว้ายเบิ้งงานสิเปิดน้ำเลยล้าง ว้า
เปลี่ยนเสือได้เสือเปียก
เอามือมานี่มือนี่เอามือนี่มา มือนี่ก็บ่แม่นเปื้อนเสือบ่ จับจากมือว่าหั่น จับสองมือบ่
พอ
บางทีมันเซ็ตผ่าตานี่ ผ่าตานี่เซ็ต ของก็หรอก ของขา ของแข้งของขา ของแข้งของขา ลงไปหา
น้องเพลง
ลองเพลงหมดพูด
บ๊ายบาย
บายบาย
ไว้เจอกันใหม่ครับ
บายบายจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์แน่ได้จ้า ครูน้อย101บายบา
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ยบายบายกับยาสิแหละบายบาย บายบาย บายบายคือมาบายอยู่นี่วันนี้